สวัสดีครับสหายดนตรีมิวสิคครับผม โอเคผมมี Craftman CF4 นะครับผม CF4 ตัวนี้จะเป็นเคลือบซาตินเป็น Topsolid นะเป็นหน้าไม้แท้นะครับผมใครที่อยากได้ Topsolid เอาไว้เล่นตัวนี้ก็ถือว่าโอเค มันเป็นงานใหม่นะพอดีว่ามันหลงเหลืออยู่ประมาณ2ตัวนะครับผมสวยผมเห็นมันจริงๆตัวนี้ขายดีมากเลยแต่ว่าไม่ได้เอาออกมาขาย มันเป็น Topsolid เคลือบซาตินนะครับผมสวยมากเลยขนาด41นิ้วใครที่อยากจะเอาไปเล่นเปิดหมวกหรือเอาไปลุยๆงานก็ได้นะลายไม้สวยมากเลยนะครับผมลายไม้เป็น rosewood เดี๋ยวผมไปดูใกล้ก่อน ตัวนี้จะเป็นภาคไฟฟ้าของ Fishman นะครับผมนี่ ลายไม้สวยมากนะครับ สวยนะตัวนี้สวย ก็ถือว่าโอเคเลยคอเล็กด้วยเดี๋ยวลองฟังเสียงดูเดี๋ยวค่อยมาคุยเรื่องรายละเอียดกัน อันนี้จะเป็นเสียงที่ผมเล่นผ่านตู้แอมนะ อยู่ที่ประมาณนี้ ว้าวแจ๋ว <laughs> Craftman ผมชอบตรงที่มันเคลือบซาตินหรือเคลือบด้านนั่นเองมันเคลือบด้านอ่ะกีตาร์ที่ทำเคลือบด้านอ่ะเนื้อเสียงมันจะเปิด อยู่ที่ประมาณนี้นะครับผม ว้าวเสียงดีมาก โอเคอันนี้จะเป็นเสียงที่ผมเล่นผ่านตู้แอมเดี๋ยวขออนุญาตปิดแอมก่อนเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกีตาร์สดๆกันดู อันนี้จะเป็นเสียงกีตาร์สดๆนะครับผม เสียงใสมาก อันนี้เป็นเสียงกีตาร์สดๆ <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับผมก็โอเคถือว่าใช้ได้เลย อันนี้คือเสียงที่ผมเล่นผ่านตู้เอ็ม เนื้อเสียงก็แตกต่างกันไป โอเคตัวนี้ฝากด้วยนะครับผมน่าจะมีแค่2ตัวเมื่อกี้เปิดดูอยู่มีแค่2ตัวสุดท้ายนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูงานกันเลยตัวนี้งานไม่ได้มีตำหนินะเป็นงานใหม่นะครับผมเอาออกมา ลดราคากันลดสต็อกกันจริงๆมันขายก็4กว่าเกือบ5แล้วครับรุ่นนี้ Inlay คล้ายๆกับ Gibson นะครับผมผมไล่จากหัวกันก่อนเลย หัวเป็น rosewood นะครับผมลายไม้สวยมาก คอเป็น mohawk นะครับผมนี่ลายไม้ mohawk ด้านหลังเป็น rosewood แบบนี้เลย ลายไม้ลึกมากนะครับผมสวย มีตัวตั้งสายให้ในตัว Fishman นะครับผมนี่ข้างๆ ใส่ถ่าน9โวลต์นะครับผมตามนี้เลยนะครับผม สวยตัวนี้สวยมากนะครับ มีแค่2ตัวนะหมดแล้วก็คือหมดเลยนะครับผม ก็อยู่ที่ประมาณนี้คอ ไม่ถือว่าใหญ่มากคอเล็กกำลังพอดีคอ C shape นะครับผมแล้วก็ touching ต่ำเล่นง่าย touching แต่งไว้ที่ 2.2 2.25 ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมสวยตัวนี้งานสวยมากเลยเป็นงานที่ดียี่ห้อนี้ทำออกมาดีนะผมเองแนะนำให้ลูกค้าเล่นหลายคนแล้วยี่ห้อนี้ Craftman ฝากอีกตัวนะครับผม Topsolid เป็นเคลือบซาตินนะครับผม CFC นะครับผม C สวยตัวนี้มีแค่2ตัวสนใจทักแชทส่วนตัวได้เลย ค่าส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่180เก็บปลายทางอยู่ที่250กรณีที่เก็บปลายทางมัดจำแต่ค่าส่งครับผม250 บาทส่วนที่เหลือจ่ายปลายทางได้เลยนะครับผมสนใจก็ทักแชทได้เลยหรือว่า add ไลน์เข้ามาได้เลยถ้าใครเจอใน YouTube ก็ add ไลน์เข้ามาก็ได้นะครับผม เอาไปลุยงานได้เลยนะ โอเคฝากด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ